ดูเรื่องของกรณีพื้นที่ทับซ้อนนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาก็มีเหตุที่ไม่ลงรอยกันเนี่ยอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วหลังๆมารู้สึกว่าท่าทีของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะเข้มข้นมากนะครับนี่ล่าสุดทางสำนักข่าวเกียวโดเขารายงานมานะครับบอกว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนประกาศนะครับว่าช่วงของการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพก็ช่วงเดือนตุลาคมนี้ถ้าอาจจะไม่มาก็ได้นะครับไม่มาเพราะว่ามีความไม่พอใจเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนซึ่งยังเป็นปัญหาอยู่ก็ประกาศเลยว่าอาจจะส่งรองนายกหรือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยมาร่วมประชุมแทนนะครับ
ค่ะ
ระบุในสำนักข่าวเกียวโดบอกว่าไม่เจรจากับนายกอภิสิทธิ์เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตรใกล้กับปราสาทพระ Vihear นายกฮุนเซนเนี่ยบอกว่าไทยเนี่ยไปอ้างเรื่องของการใช้แผนที่ที่ฝ่ายไทยนั้นเขียนขึ้นมาเอง แล้วก็กล่าวหาด้วยว่าความขัดแย้งชายแดนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากปัญหาการเมืองภายในของประเทศไทยเองนะครับความจริงเรื่องนี้ก็เจรจากันมาหลายครั้ง หลายระดับนะครับแต่ยังไม่จบและต่างประเทศเขาก็มองว่ามันมาจากเรื่องของการใช้แผนที่ซึ่งแตกต่างกัน อีกสำนักข่าวหนึ่งอันนี้ก็คงจะยืนยันว่าท่านฮุนเซนพูดจริงหรือเปล่านี่นะฮะ AFP เนี่ยบอกว่าสมเด็จฮุนเซนมีคำสั่ง ให้ทหารกัมพูชายิงพลเรือนหรือทหารไทยก็ได้ หากบุกรุกเข้ามายังบริเวณพื้นที่พิพาทกัมพูชา แล้วก็ขู่ด้วยนะครับว่าจะยกกรณีพิพาทเนี้ย เข้าไปสู่ที่ประชุมอาเซียนหรืออาจจะเข้าถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหากกัมพูชานั้นถูกไทยรุกรานท่าทีแบบนี้หลายคนก็อาจจะฟังกันมาเป็นละรอกนะครับเวลาท่านไปพูดในที่ชุมชนเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน คือนายกฮุนเซนเนี่ยไปเป็นประธานพิธีเปิดอาคารใหม่ของกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชา แล้วก็พูดคล้ายๆกับขึ้นปราศัยอ่ะขึ้นมีการปาฐกถาเนี่ยท่านบอกว่าหากพวกเขาเข้ามาอีกพวกเขาจะถูกยิง
ค่ะ
ทหารตำรวจกองกำลังติดอาวุธทั้งหมดเนี่ยต้องฟังคำสั่งข้าพเจ้าต้องปฏิบัติตามนี้ผู้บุกรุกเนี่ยจะไม่มีการใช้โล่จะมีแต่ลูกปืนคือฟังแล้วก็โอ้โหดุเดือดเข้มข้นมากแต่อีกมุมหนึ่งถ้าเกิดจะแบ่งบอกว่านี่เป็นลักษณะการพูดทางการเมืองหรือไม่
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
บางทีมันต้อง cheer up ผู้คนอ่ะ
ค่ะ
ปลุกเร้าผู้คนนี่นะครับ แล้วก็บอกด้วยนะฮะว่ามีรายละเอียดถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยมาเจรจากันแล้วกางแผนที่ที่ร่างขึ้นมาเองเนี่ย อันนี้สำนวน มันการเมืองมากๆเลยบอกว่า จะฉีกทิ้งต่อหน้าเลย
ค่ะ
จะฉีกทิ้งต่อหน้าเลยนะฮะกัมพูชาเนี่ยไม่ต้องการสงครามแต่กัมพูชามีสิทธิ์ที่จะสังหารศัตรูบนดินแดนของตัวเองได้
ค่ะ
เข้มไหม
อืม
ไม่ใช่อารมณ์พาไปนะเขาสัมภาษณ์แบบ
คือสำนักข่าวต่างประเทศ
ที่เล่น นะฮะ
เขา
สองสำนักก็ตรงกันนะ
ใช่ค่ะเขารายงานตรงกันคือเขาระบุว่าคือจะแน่นอนจะไม่อยากคุยกับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็บอกว่าตราบใดที่ทั้งสองประเทศยังยึดแผนที่คนละฉบับกันก็ยังไม่คุยกันก็เชื่อว่าน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
วันนี้เดี๋ยวลองฟังไหมว่าทางนายกของเราหรือรัฐมนตรีเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ท่านจะ อย่าใช้คำว่าตอบโต้แล้วกันจะมีคำชี้แจงอะไรเรื่องนี้ออกมาอย่างไงนะฮะอีกมุมหนึ่งวันนี้ที่ติดตามกันนะครับก็เรื่องนี้แหละเรื่องปราสาทพระวิหารกรณีจะมีการชี้มูลความผิดกับคณะรัฐมนตรีสมัยคุณสมัครสุนทรเวชที่ไปออกมติสนับสนุนให้กัมพูชาเขาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกแต่เพียงฝ่ายเดียวและปรากฏว่าต้องชี้มูลว่ามันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 190 หรือเปล่าที่เขาจะบอกว่าแก้ไม่แก้ที่
ครับ
ค่ะ
บอกว่าไปทำสนธิสัญญากับต่างประเทศเนี่ยต้องเข้าสภาหรือไม่นี่นะครับ วันนี้เนี่ยทางคุณสมลักษณ์จัดกระบวนพลหนึ่งในกรรมการปปช.บอกว่าก็จะใช้วิธีการพิจารณาคือทีละรายทีละรายมีทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ40 กว่าราย
44
ค่ะ
นะครับ
วันนี้เพิ่มเติมอีก32คน
นั่นน่ะสิฮะ
ที่แล้วพิจารณาไป 12
จะทันหรือเปล่าเนี่ยก็ยังบอกว่าก็น่าจะทันแต่ก็จะพิจารณาทีละรายแล้วมันจะมีรายละเอียดซึ่งอาจจะทำให้เลื่อนอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดมีข้อมูลใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ
มีข้อมูลใหม่ซึ่งแตกต่างจากที่แต่ละท่านเนี่ยเคยได้ให้ข้อเท็จจริงมาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุมเวลาไม่ได้หรือเปล่าแล้วเมื่อ2 วันที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าคุณสุวิทย์คุณกิติเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมันก็แตกต่างจากของเดิมเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็รอดูกันหน่อย
คือทางปปช.เขาบอกแล้วว่าข้อมูลเพิ่มเติมถ้ามันไม่ได้มากจนขนาดที่จะต้องขยายเวลาก็เชื่อว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้
ครับ ส่วนการชี้มูลเนี่ยจะมีผลต่อรัฐมนตรีที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่อย่างชื่อคุณสุวิทย์ชื่อของท่านพลตรีสนั่นขจรประสาทเหล่านี้นี่นะฮะเคยอยู่ในรัฐบาลชุดนั้นด้วยเนี่ยคุณสมรักษ์บอกว่าคือกฤษฎีกาเนี่ยเคยตีความแล้วว่าไม่ต้องหยุดในกรณีที่เปลี่ยนตำแหน่งไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใช่เป็นบรรทัดฐานจริงๆต้องนี่ศาลรัฐธรรมนูญท่าน
ค่ะ
ชี้มาเลยว่าตกลงเอายังไงให้เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ
ครับ
ส่วนข้าราชการที่ถูกกล่าวหาเนี่ยหากถูกชี้มูลจริงๆ ก็จะต้องโทษอาญาตรามาตรา 157 และโทษวินัยด้วยส่วนข้าราชการการเมืองเนี่ยก็มีอาญาแล้วก็มีการถอดถอนด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า